สวัสดีครับนักเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปแรกนะครับ คลิปแรกของวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน 5 นะครับ ของชั้นม.3 เทอมแรกนะครับ ก็ นะครับ เทอมแรกนะครับ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมดน่าจะประมาณสัก 3 บทเรียนนะครับ 3 บทนะ3 บทนะครับ บทนี้ก็จะเป็นบทที่1นะครับ ในบทที่ 1 ครูจะแบ่งคลิปการอ่านแล้วก็การแปลนะครับ ทั้งที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ทั้งที่เป็นคำถาม ให้นักเรียนนะครับ ทั้งหมดนะครับ4คลิปนะครับ เสร็จแล้วบทที่ 2 ก็เช่นกันก็จะทั้งหมด 4 คลิปนะครับ ส่วนในบทที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนะครับ ครูยังไม่ได้ทำคลิปในตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวครูจะวางแผนดูอีกทีหนึ่งซึ่งครูไม่อยากให้เวลามันยาวเกินไปนักนะครับ ก็เลยเดี๋ยววางแผนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเนื้อเรื่องในบทที่3เนี่ยค่อนข้างยาวมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สอบ midterm เนี่ยเราจะสอบถึงบทที่3นะครับ ถึงบทที่3นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ เริ่มดูกันในคลิปแรกของเนื้อเรื่องอ่าน เรื่องแรกเลยนะครับของ Unit 1 หรือบทที่1นะครับ ซึ่งบทเขาก็จะบอกว่า short passages 1 นะครับ โอเค ก็คืออะไรครับ ก็คือ passages ก็คือแปลว่าอะไรครับ เนื้อเรื่องใช่ไหมครับ ส่วน short ก็แปลว่าสั้นนะครับ ก็จะแปลว่าเนื้อเรื่องสั้น เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเรื่องเดียวนะครับ ก็จะไม่เติม s แต่ว่ามันมีหลายเรื่องก็จะเป็น มันมีมากกว่าหนึ่งเรื่อง เขาก็เลยเติม s เข้าไปนะครับ ก็ทำให้บอกว่าเนื้อเรื่อง สั้นนะครับ หลายเรื่องนะครับ โอเค มาเลยนะครับ เรื่องแรกจะเป็นอะไร เรื่องแรกดูภาพนะครับ มีภาพ นี่เราก็จะเห็นผู้ชายนะครับ พวกน่าจะเป็นผู้ชายนะทั้งหมดนะ เขาทำอะไรกันครับ นี่เขาจะเห็นเขาต่อตัวกันขึ้นนะครับ อีกนะครับ ต่อตัวกันขึ้นไปที่สูงอะไรสักแห่งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนจะเป็นกำแพงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนเนาะ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นะ แล้วอาจจะมีกลุ่มอื่นๆอีก นะครับ อยู่ บริเวณไหนสักแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น แต่ไม่เห็นในภาพเนาะ มองแค่นี้ก็ลองคิดดูนะครับว่าเป็น เอ๊ะน่าจะเป็นรูปจากที่ไหน เคยเห็นหรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ย ต้องคิดจากรูปภาพนะครับ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกยังไม่ออกเนาะ มาดูที่เนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นี่โอเคนะครับเนื้อเรื่องเดี๋ยวดูคำสั่งนิดนึงนะครับคำสั่ง A คือคำสั่งนี้นะครับเขาบอกอย่างนี้คำสั่งนะครับก็คือแสดงว่าเหมือนให้เราทำนะครับเขาบอกว่า read the short passages and circles the correct answers นะครับเขาทำอะไร read ก็คืออ่านนะครับ the short passages คืออะไรครับก็ต้องแปลตัวนี้ก่อนหนึ่งก็คือเนื้อเรื่อง short 2คือสั้นนะครับ3คือเหล่านี้นะครับอ่านอะไรครับอ่านเนื้อเรื่องสั้นเหล่านี้ใช้คำว่าเหล่านี้เพราะว่ามันมีในบทนี้มันมี4เรื่องนะครับไม่ได้มีเรื่องเดียวเนาะ and และนะครับและคราวนี้และต่อแล้วนะ circle นี่เป็นสิ่งที่2ที่เขาสั่งให้เราทำนะครับ circle circle ก็คือทำอะไรครับวงกลมวงกลมอะไร the correct answer correct answer คืออะไรแปลหนึ่งนะครับ correct answer คือคำตอบคำตอบที่มัน correct correct 2นะครับ2คืออะไร2ก็คือที่ถูกต้องนะครับคำสั่งที่2ที่มาร่วมกับคำสั่งที่1นะครับก็คือวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอเคมาเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเนื้อเรื่องมีหัวข้อข่าวเขาพูดบอกว่า mass jails break out mass jails break out นะครับแปลว่าอะไรนะ mass jails break out ก็คืออะไรครับ break out คือการแหกคุกการออกไปที่อะไรที่มันขังๆนะครับคือการแบบนั้นคือ break out นะครับส่วน jail ก็คือคุกเนาะคุกหรือตารางภาษานี้จะเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะครับ jails เนี่ยก็จะเป็นหมายความว่าตารางนะครับถ้าเป็นทางการก็คุกนี่ก็จะเป็นก็คือสิ่งเดียวกันนะครับเนาะต่อมา mass mass นะครับ mass ก็คือจำนวนมากจำนวนเยอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นแปลรวมๆกันก็คือการแหกคุกขนาดใหญ่การแหกคุกที่จำเป็นจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวครูอ่านเลยเนาะ A mass breakout at a prison in Indonesia saw 31 prisoners escape after forming a human ladder to climb over an 8 meters walls on December the 10th, 2004. The prisoner, mostly convicted for drug offenses, stood on each other's shoulders at the prison wall.
In Medan on Sumatra Island, the alarm was raised when the prisoner who has formed the foot of the ladder alerted guards in his anger at being left behind. Lukman, head of the Tanjung Gusta prison, said that four prisoner has been recaptured while a hunt was in progress for the rest. จบแล้วนะครับ ก็ลองไปอ่านตามนะครับ ไปอ่านตามนะครับ อาจจะติดขัดนิดหน่อยเนาะ เพราะอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ยังไม่คล่องเท่าไหร่นักเนาะนะครับ ก็ค่อยๆอ่านไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแปลกันเลยนะครับ จะได้ไม่ช้าเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป A mass breakout นะครับ ก็คืออะไรครับ คือคนเนี่ยที่วางแผนจะแหกคุกกันนะครับ คือเขาอยู่ในคุก เขาวางแผนจะแหกคุกที่มีจำนวนมากเนี่ยนะครับ เขาเป็นอะไร เขาที่ไหนครับ คนเหล่านี้อยู่ที่ไหน at a prison a prison คือคุกนะครับ ที่คุกแห่งหนึ่งนะครับ a ก็คือหนึ่งนะครับ at ก็คือที่นะครับ ที่คุกแห่งหนึ่งนะครับ ที่คุกแห่งนี้อยู่ที่ไหน in Indonesia ก็คืออยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ โอเค นี่นะครับ เราประโยคนี้นะครับ พูดถึงกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้ mass breakout เขาทำอะไร นี่สิ่งที่เขาทำนะครับ คือสิ่งนี้ คือทำอะไรครับ เขา saw ก็คือเป็นกริยาช่องสองนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เขา saw saw คือแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรครับ เขาเห็น โอเคนะครับ เห็นอะไร เห็น 31 prisoner 31 prisoner ก็คืออะไรครับ prisoner prisoner ก็คือนักโทษนะครับ นักโทษ นักโทษจำนวนเท่าไหร่ 31 คนนะทำอะไรครับ escape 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 ก็คือหนีครับ escape หนีนะครับ เขาเห็นพวกที่อยู่ในคุกเนี่ยนะที่เตรียมจะแหกคุกวางแผนจะแหกคุกอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่นี่นะยังไม่ได้หนีนะ แต่มองเห็นอะไรครับ เห็นนักโทษ 31 คนนะครับหนีหนีนะครับหนีเมื่อไหร่หรือหนียังไงหนีหนีนะหนียังไงหนีเมื่อไหร่ดีกว่าครับหนีเมื่อไหร่นะ after ก็คือหลังจากหลังจากอะไรครับ forming forming ก็คือแบบทำให้เกิดขึ้น สร้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ form เหมือนครูบอกว่า เธอไปฟอร์มกลุ่มกันห้าไปกลุ่มละ5คนก็คือเราไปสร้างกลุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เหมือนกันเขาฟอร์มนะครับเขาฟอร์มอะไรขึ้นมา ฟอร์มอะไรครับ form a human ladder นะครับ a human ladder คืออะไร Ladder คือบันได human คืออะไร human ก็คือ human ก็คือมนุษย์นะครับจะเห็นตอนที่อยู่ในรูปภาพนะครับ ที่เขาต่อตัวกันขึ้นนะครับเขาก็เรียกว่าบันไดมนุษย์นะครับ ขึ้นมาอันนึง อย่าลืม a นะ a คืออันนึงนะครับ อันนึง forming ก็คือสร้างบันไดมนุษย์เนี่ยขึ้นมาทำไม นะครับ เพื่อที่จะ to climb over ก็คือ to ก็คือเพื่อที่จะนะครับ climb ก็คือปีนข้าม ปีน over คือข้ามนะครับ ปีนข้าม ปีนข้าม ปีนข้ามอะไร an 8 meter wall 8 meter wall คืออะไร wall ก็คือกำแพงนะครับ 8 meter ก็คือ 8 เมตรนะครับ an ก็คืออันนึงนะครับกำแพงด้านหนึ่งนะครับ ก็คือ <coughs> อะไรนะครับ ก็คือ สร้าง บันไดมนุษย์เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะปีนข้ามนะครับกำแพงที่มีความสูง 8 เมตร แห่งหนึ่งนะครับ เมื่อไรอันนี้เวลาที่เกิดนะครับ เมื่อไร on December the 10 December the 10 ก็คือวันที่ 10 เดือน December คือเดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคม อ้าว แล้วเป็นคศเท่าไหร่ล่ะ เพื่อให้ชัดเจนนะครับ เพราะทุกปีมีเดือนนี้มีวันที่เท่านี้เพื่อให้ชัดเจนขึ้น ต้องเป็นพศ 2004 นะครับ 2004 เอาละจบแล้วนะครับ ประโยคแรกเพราะเราเห็น full stop ตรงนี้เนาะก็จะเห็นละประโยคแรกนะครับ ต่อมาเป็นประโยคที่2ประโยคที่ 2 ขอสีน้ำเงินดีกว่านะครับThe prisoner prisoner คือรู้แล้วเนาะว่าคือใครนะครับ prisoner รู้แล้วว่าคือใครแต่เขามีคอมมาตรงนี้นะครับ ซึ่งแล้วก็ปิดตรงนี้ ข้อความที่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะมาขยายความ prisoner นะครับ ก็จะมาขยายความ prisoner ก่อน แต่เขายังไม่บอกนะว่า prisoner ทำอะไรนะ แต่เขาขยายความให้ฟังก่อน prisoner นะครับ ขยายเขาบอกว่า most convicted ก็คือ most ก็คือส่วนใหญ่นะครับ เนี่ย convicted ก็คือถูกตัดสินหรือถูกพิจารณานะครับ ถูกตัดสินหรือถูกพิจารณา for ก็คือ for สำหรับ drug offenses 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 ก็คือการฝ่าฝืน drug ก็คือยา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือส่วนใหญ่นักโทษเหล่านี้นะ ถูกตัดสินเกี่ยวกับพวกเรื่องยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้จำคุกเนาะให้ไปอยู่ในคุกเนี่ยเพราะถูกตัดสินเรื่องนี้โดยส่วนใหญ่นะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับคำว่า mostly คือส่วนใหญ่เนาะไม่ใช่ทั้งหมดนะ โอเคเนาะนี่ที่เขาขยายเกี่ยวกับนักโทษนะเขายังไม่ได้บอกนะว่าเขาทำอะไรอ่ะ เรามาต่อครับ นักโทษเหล่านี้นะครับเขาทำอะไร นี่สิ่งที่เขาทำคือทำอะไรครับเขา stood ก็คืออะไรครับ มาจากคำว่า stand เนาะเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็คือ stand stood นะครับ ช่องที่2เนาะเป็น verb ช่องที่2นะครับเป็นกริยาช่องที่2ที่เราท่องกันนะก็คือแปลว่าอะไรครับเขายืน ยืนที่ไหน On each other's shoulders นะครับก็คือยืนที่ไหนเนาะยืนบน on คือยืนบนนะครับบนอะไร shoulders ก็มาแปล shoulder ก่อนเนาะ shoulder shoulder นะครับ shoulder ก็คือหัวไหล่ไหล่นะครับไหล่ apostrophe s ตรงนี้แปลว่าของนะครับของใครของ each other อันนี้มาด้วยกันนะครับ each other each other แปลว่ากันและกันก็คือยืนบนไหล่ของกันและกันนะครับที่ไหนล่ะเขายืนที่ไหนนี่เขาบอกสถานที่นะครับ at the prison wall at the prison wall คือที่ไหนนะก็คือ wall ต้องแปล wall คือหนึ่งก่อนนะครับหนึ่งคือกำแพง prison ก็คือคุกคุกคุกนะครับคุกนี่คือสองนะครับ ก็คือยืนที่ยืน at นะครับแปล at ก่อนนะ at ยืนที่นะครับ กำแพงของคุกนี่นะครับ เอ๊ะแล้วอยากรู้อีกว่ากำแพงของคุกแห่งนี้มันอยู่ที่ไหน In Medan Medan คือเมืองเมืองหนึ่งนะครับอยู่ในเมเดนนะครับเอ๊ะเมเดนนี่มันอยู่ที่ไหนนะยังอยากรู้อีกที่มันกว้างๆกว่านั้นเช่นเรารู้ว่ามีนบุรีนะครับเอ๊ะมีนบุรีนี่มันอยู่ที่ไหนนะเราก็บอกว่าอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับกรุงเทพเนี่ยก็จะบอกพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันเจาะจงมากขึ้นนะครับ ที่เมืองเมเดนละอยู่ที่ไหนนะ on Sumatra Island Sumatra Island ก็คือถ้าเป็น ไทยเราก็จะออกเสียงเป็น เกาะสุมาตรานี่นะครับก็คือนี่นะครับเมืองเมเดนเนี่ยอยู่ที่ไหนครับอยู่ในเกาะหมู่อยู่ในเกาะสุมาตรานะครับเอ๊ะเกาะสุมาตรานี้อยู่ที่ไหนนะนี่เขาบอกแล้วก็คืออยู่ที่อินโดนีเซียนี่เองโอเคเนาะเอาละ เรารู้แล้ว นะครับก็คือต่อมาก็จบแล้วนะครับประโยคที่2อ่ะต่อมาประโยคที่3เอเอาสีอะไรดีนะเอาสีม่วงแล้วกันอ่ะ ต่อมานะครับประโยคที่3 the alarms alarm ก็คือพวกตัวเครื่องสัญญาณเตือนนะครับที่เหมือน alarm เหมือนนาฬิกาปลุกบ้านเรานี่ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับเพราะฉะนั้นในคุกเนี่ยคงไม่ใช่นาฬิกาปลุกเนาะ alarm น่าจะเป็นสัญญาณเตือนนะครับเป็นสัญญาณเตือนเนาะมันเป็นยังไงมัน was raised นะครับ was raised ก็คือมันถูกแบบดังขึ้นมันถูกทำให้เกิดขึ้นนะครับ raise ก็คือแบบ มันคือเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในความหมายนี้มันคือถูกทำให้มันเกิดขึ้นน่ะให้มันดังขึ้นเนาะดังขึ้นเมื่อไหร่ when the prisoner when the prisoner when the prisoner รู้แล้วเนาะเมื่อ when คำนี้แปลว่าเมื่อนะครับไม่ได้แปลว่าเมื่อไหร่เนาะเป็นคำเชื่อมนะครับแปลว่าเมื่อเมื่ออะไรครับ the prisoner ก็คือนักโทษนักโทษคนเดียวนะคำนี้เป็นคนเดียวนะตอนแหกคุกเนี่ยแหกกันหลายคนนะครับแต่พอเนี่ยพูดถึงตรงนี้นะครับ alarm เนี่ยก็คือสัญญาณเตือนเนี่ยมันดังขึ้นเมื่อมีนักโทษคนหนึ่งละเอ๊ะคนไหนนะเขาก็ขยายความครับอันนี้ครูขอนี่ระบายหน่อยเนาะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะเอาสีอะไรมาระบายดีเนาะ เอาสีม่วงแล้วกันเหมือนกันนี่ตรงนี้จะขยายนะครับนี่ ขยายอีตา prisoner คนนี้เพื่อให้ชัดเจนขึ้นแน่ๆว่าเป็นใครนะครับลองดูสิถ้าแปลตรงที่ครูระบายเนี่ยมันจะชัดเจนไหมว่าอีตา prisoner นี่คือใคร who นะครับขอปากกาคืนWho ตรงนี้แปลว่าไม่ใช่แปลว่าใครนะครับแต่แปลว่าผู้ซึ่งนะครับผู้ซึ่ง นะครับผู้ซึ่งซึ่งมันเป็นคำเชื่อมเนาะผู้ซึ่ง had อะไรครับ had formed ผู้พึ่งได้สร้างอะไรครับ the foot the foot ก็คือส่วน foot ถ้าแปลจริงๆแปลว่าเท้าเนาะแต่นี่มันเป็น the foot of the ladder ladder คือรู้แล้วว่าบันไดใช่ไหมครับ the foot of the ladder ก็คือถ้าพูดภาษานี่ก็เรียกว่าตีนของบันไดอะครับคือจุดต่ำสุดของบันไดนั่นเองคือคนอยู่ที่ต่ำสุดอะคนยืนที่ยืนอยู่พื้นนะครับแล้วให้เพื่อนเหยียบไหล่คนที่สองต่อไปคนที่สามต่อไปเนี่ยครับพอพูดถึงไอ้นักโทษก็คือนักโทษคนนี้แหละครับคนที่อยู่ต่ำสุดเนี่ยแหละเขาทำอะไรคราวนี้เขาทำอะไรเอาละครับนี่เขาทำนี่คือสิ่งที่เขาทำนะครับนี่ตรงนี้เขาทำอะไรครับเขา alerted นะครับอันนี้จะเติม ed เนาะ เป็นกริยาแบบปกติครับก็คือไม่ได้ปิเวลาทำให้เป็นช่องสองก็เติม ed เข้าไปเนาะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขา alerted ก็คือเขาอะไรครับเขาบอกหรือเขาแบบ บอกให้คนอื่นรู้ครับก็คือเรียกว่า alert เนาะทำให้บอกโอ้เลอะตื่นเต้นให้รู้ตัวให้อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะก็จะเรียกว่า alert นะครับก็คือแจ้งเตือนหรือบอกก็ได้นะครับเลือกเอาแล้วกันครับให้เหมาะสมเนาะให้เอาเหมาะสมจะเอาคำไหนนะเลือกเอาคำใดคำหนึ่งล่ะอย่าเอาทุกคำเนาะเดี๋ยวแต่ครูจะเลือกว่าแจ้งแล้วกัน The prisoner คนนี้แจ้งแจ้งใครแจ้งการ์ดนะครับการ์ดก็คือเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยดูแลพวกนักโทษอะไรอย่างเงี้ยนะครับการ์ดไม่ใช่ยามเสมอไปเนาะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ นะ แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับนี่หลายคนด้วยนะเพราะเขาเติม s นะครับที่ไหนครับ ไม่ใช่ที่ตรงนี้ไม่ได้บอกที่นะครับแต่เขา จะบอกว่า in his anger anger แปลว่าความโกรธ his คือของเขา in his anger คือที่แจ้งนี่มันด้วยความโกรธนะครับมีความโกรธไปด้วยที่แจ้งนี่แจ้งด้วยความโกรธเลยมีอารมณ์โมโหเลยล่ะโอ้ยทำไมถึงมีนะทำไมถึงมีล่ะโกรธเพราะว่านี่ครับเหตุผลว่าที่เขาโกรธคืออะไรครับ at being left behind at ก็คือที่นะครับที่ being left คือการถูก being left นะครับการถูกทิ้ง left คำนี้เป็นกริยาช่องที่3นะครับ leave left left แปลว่าทิ้ง นะครับหรือฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้แปลว่าทิ้งนะครับว่าที่การถูกทิ้งนะครับ being left การถูกทิ้ง behind ก็คือไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวเองไม่สามารถที่จะ ปีนต่อใครขึ้นไปได้เพราะตัวเองอยู่ต่ำสุดไงนะครับแต่คนอื่นๆสามารถที่จะ ไปเองได้นะครับต่อมานะครับประโยคต่อมาขอสีอะไรดี ขอสีอะไรดีนะครับเป็นสีน้ำเงินมีแล้ว คราวนี้เป็นสีเขียวสีเขียวเอาละ มา ลุกแมนนะครับลุกแมนเอาละลุกแมนคือใครยังไม่รู้เนี่ยครับจะมีคอมมาอย่างนี้นะครับแสดงว่าเขาจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลุกแมนนะแต่เขายังไม่ได้บอกว่าอิตาลุกแมนเนี่ยทำอะไรยังนะยังนะนะครับแต่เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉยๆเกี่ยวกับอิตาลุกแมนเขาบอกว่าอะไรครับ head นะคำว่า head นะครับหัวแต่ในที่นี้หมายถึงหัวหน้านะครับหัวหน้าคือใหญ่สุดอ่ะคือใหญ่สุดเนาะในร่างกายเราหัวนี่สำคัญสุดเลยถ้าไม่มีหัวนี่คือเสียชีวิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น head ของสถานที่ทำงานก็เป็นหัวหน้าเลยหัวหน้าของอะไรครับนี่ The Tanjung Gusta Prison นะครับก็ prison ก็คือคุกที่ชื่อว่าอะไรครับ ทันจังกอสตานี่คุกอันนี้คือชื่อ ทันจังกอสตานะครับอันนี้เป็นชื่อเฉพาะนะครับครูอาจจะออกเสียงผิดนะต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นภาษาของอินโดนีเซียซึ่งเขาใช้ภาษาบาฮาซาใช่ไหมครับอันนี้เราแต่ละชาติแต่ละภาษาแต่ละภาษาเนี่ยก็จะออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับเพราะอันนี้มันเป็นชื่อเฉพาะและเพราะฉะนั้นก็ทุกคน ก็จะออกเสียงได้ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นักนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยนะครับถ้าออกเสียงไม่ตรงตามที่คนในประเทศอินโดนีเซียเขาออกเสียงนะครับนักเรียนต้องให้อภัยครูด้วยนะโอเคนะครับอ่ะโอเคเนาะเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าอิตาลุกแมนนี่คือใครอ่ะแล้วอยากจะรู้ว่าอิตาลุกแมนทำอะไรเพราะประโยคนี้พูดถึงอิตาลุกแมนนี่สิ่งที่เขาทำคือเขาทำอะไรครับเขาพูดนี่ทำไมเขา said กริยาช่องที่2ของ say ใช่ไหมครับ S A Y say แปลว่าพูดแต่พูดไปแล้วก็ said นะครับพูด that พูด that that คำนี้แปลว่าว่านะไม่ใช่นั่นนั้นนะครับตรงนี้แปลว่าว่านะครับ เนาะเดี๋ยวเป็นแกรมมานิดนึงแต่ให้จำไว้อย่างเดียวนะครับว่าตรงนี้ครูแปลว่าว่านะว่าอะไรว่า four prisoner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  คือใครครับก็คือ นักโทษจำนวนเท่ากี่คน4คนนะครับ4คนทำอะไรทำอะไรนักโทษ4คนนี้ has been recaptured has been recaptured นะครับ has been recaptured ก็คืออะไรครับได้ถูกจับอีกครั้งหนึ่ง recapture ก็คือถูกจับอีกครั้งหนึ่งนะครับได้ถูกจับอีกครั้งหนึ่งนะแต่คือทีแรกอยู่ในคุกแล้วเนาะหนีออกไปก็ถูกจับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว while while แปลว่าขณะที่นะครับ while ขณะที่ a hunt a hunt คือการล่าคือการตามล่านี่เนาะการตามล่า Was in progress was in progress was in progress ก็คืออะไรครับ อยู่ในขั้นการดำเนินการอยู่ อยู่ในขั้นการดำเนินการอยู่นะ For the rest for ก็คือสำหรับ the rest ก็คือส่วนที่เหลือนี่นะครับส่วนที่เหลือเหลือกี่คนล่ะ มันหนีไปกี่คนนะ ทั้งหมดเนี่ยครับที่เขาบอกเนาะจำได้ไหมหนีไปทั้งหมดก็สีส้มหนีไปทั้งหมดกี่คนนี่ตรงนี้เขาบอกนะครับว่าหนีไปทั้งหมดกี่คนนะแล้วก็อะไรครับ ถูกจับมาทั้งหมดกี่คน ถูกจับมาทั้งหมดกี่คน the rest ก็คือส่วนที่เหลือกี่คนโอเคนะครับอ่ะต่อมาต่อมาต่อมาเป็นคำถามคำถามคำถามนะครับคำถามไหมอ้าวอ๋อโอเค นี่คำถามนะครับคำถามไหมคำถามนะครับคำถามแรก how many how many แปลว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ prisoner เรารู้แล้วไม่แปล wanted wanted แปลว่าอะไรครับ ต้องการ to escape เพื่อที่จะหนีนะครับเพราะฉะนั้นเราแปลดีๆ แปลประธานก่อนถามใคร ถามหนึ่งคือถามคนนี้เนาะถามขอลงนิดนึงถามหนึ่งนี่ก็คือเป็นประธานของประโยคเนาะถาม prisoner prisoner สองก็คือคำที่เป็นคำถามจำนวนเท่าไหร่นะครับเอาใหม่ดีกว่าครับ ขออภัยตรงนี้เดี๋ยวเราแปล how many ไว้ทีหลังดีกว่าจะได้เข้ากับแบบภาษาไทยเนาะเพราะเราแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยการศัพท์การเรียงคำของเรากับของเขาไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นคำถามนะครับ อย่าลืมนะ เป็นคำถามเนาะไม่ใช่ประโยคบอกเล่านะอ้าวหนึ่งก็คือ prisoner นะครับ prisoner ก็คือนักโทษ wanted ก็คือ2แปลว่าอะไรครับ แปลที่2เนาะต้องการนะครับต้องการ3 to escape ก็คือเพื่อที่จะหนีเพื่อจะหนีเนี่ยนะครับ นักโทษต้องการที่จะหนีเนี่ย how many แปล4ครับ คือมีจำนวนเท่าไหร่หรือจำนวนเท่าไหร่นะครับ เอาละคราวนี้ก็เราก็มาอ่านเลย A ก็คือเท่าไหร่ครับ 29 prisoner B ก็คือเท่าไหร่ครับ 30 prisoner C เท่าไหร่ครับ 31 prisoners D เท่าไหร่ครับ 32ใช่ 32 prisoners นี่แปลสักอันหนึ่งเนาะให้เราแปลอันไรก่อนครับ แปลเอาจำนวนไว้ที่หลังเนาะเอาสิ่งที่พูดถึงแปลไว้ก่อนเอาแปลข้อ D แล้วกันจะมีพื้นที่ให้เขียนแปลหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คืออะไรครับ ไม่บอกนะว่าคืออะไร เพราะว่ามีอยู่ในเรื่องแล้ว32เท่าไหร่ครับ ก็คือ32เอาละก็เลือกเอานะครับ ถ้าฟังจากเนื้อเรื่องแล้วเนาะที่ครูแปลให้แล้วก็เลือกเอาว่าอันไหนมันถูกมันผิดเนาะนะครับ ต่อมาคำถามที่2 how เอาละอันนี้ how ไม่มาเดียวๆโดดๆเลยเนาะ Did the prisoner นะครับ escape นี่ escape นะครับ นี่มาด้วยกันแสดงว่าเกิดขึ้นแล้วนะครับประธานก็คืออะไรอยู่หนึ่งนะครับ prisoner ก็คือนักโทษ escape ก็คืออะไรครับ มี did ด้วยให้ใส่คำว่าได้ไปได้หลบหนี escape หนี how นี่คือแปลที่คำที่สองนะครับ how แปลคำที่สามแปลว่าอย่างไรนี่นะครับ นักโทษได้หนีอย่างไร did ตัวนี้ไม่ต้องแปลนะครับ did ตัวนี้มาบอกว่ามันเหตุเกิดขึ้นแล้วเฉยๆเวลาเป็นคำถามนะครับ ให้เอา did มาใส่เนาะพวกเราอาจจะได้เรียนกันตอนม .2 หรือม .1 แล้วล่ะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าสงสัยก็ถามครูเพิ่มเติมนะครับ มาดูเฉลยนะครับไม่ใช่เฉลยนะครับ choice ให้เราเลือกนะครับ A เขาบอกว่า they use a ladder. They use a ladder. They คืออะไรครับ คือพวกเขา เอ๊ะ พวกเขาคือพวกไหนครับ พวกเขาคือพวกไหนนะ พวกเขาคือพวกไหนนะ พวกเขาคือพวกไหน อ่ะ สีม่วง พวกเขาก็คือพวกนักโทษเนี่ยครับ เหมือนกัน เขาไม่พูดนะครับ เขาไม่พูดว่านักโทษ แต่ว่าเขาใช้คำแทนนะครับ ว่าพวกเขามันมีหลายคนเนี่ยไหมครับ นักโทษมีหลายคนเนาะ เติม s ก็เลยพอวันนี้เขาเรียกว่าคำสรรพนามครับ เราก็ใช้เขาก็เลยใช้คำว่า they แทนนะครับ ซึ่งแปลว่าพวกเขาเนาะ พวกเขา use คืออะไรครับ ใช้ ใช้ use แปลว่าใช้นะครับ ใช้อะไร a ladder ไม่บอกว่าแปลอะไร อันที่สองต่อมา they form a human ladder. They form a human ladder. D นะครับ They climbs over the wall. ส่วนมา D they alerted the guard นี่โอเคนะครับ เลือกเอา ต่อมาข้อ 3 Why was the prisoner who had formed the foot of the ladder angry? นี่นะครับ ถามใครก็แปลนี้ก่อนนะ The prisoner คือใครครับ นักโทษคนเดียวนะอันนี้คนเดียวนะครับ นี่แล้วก็เขาก็มาขยายความให้ว่าคือคนไหน นี่คือคนนี้นะครับ ผู้ซึ่งนี่ครับได้ฟอร์มก็คือได้สร้างอะไรครับ the foot ก็คือตีนบันไดของตีนของบันไดนะครับ ตีนของบันได of คือของนะครับ บันไดนะครับ รู้สึกโกรธ angry แปลว่ารู้สึกโกรธนะครับทำไม แล้วค่อยมาแปลทำไมนี่นะครับคำที่เป็นคำถามในภาษาไทยเราจะเอาไว้สุดท้ายนะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเอาไว้ขึ้นต้นเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับต่อมา choice ก็คือ because นี่แปลว่าเพราะว่านะครับ he was left behind ไม่แปล นะครับ B ก็คือ because he has formed the foot of the ladder อันนี้ก็ไม่แปล because รู้แล้วเนาะแปลว่าอะไรครับ เพราะว่าเนาะถามด้วย why ต้องตอบเพราะว่านะครับ why มาคู่กับเพราะว่าใช่ไหมต่อมา because he alerted guards นะครับ D ก็คือ because he was recaptured นี่นะครับ หมดแล้ว นักเรียนก็ไปตอบคำถามมานะครับ 3คำถามนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปแรกยาวหน่อย โอ้ยาวมากเลยอ่ะเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย28 นาที 29 นาทีเลยเนาะโอเคนะครับ จบก่อน